มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญยอห์นบทที่20ข้อที่11ถึงข้อที่18ความว่า เวลานั้นมารียังคงยืนร้องไห้อยู่นอกพระคูหา ขณะที่ร้องไห้นั้น นางก้มลงมองในพระคูหา ก็เห็นทูตสวรรค์สององค์สวมเสื้อขาวนั่งอยู่ตรงที่ที่เขาวางพระศพของพระเยซูเจ้าไว้ องค์หนึ่ง นั่งอยู่ทางเบื้องพระเศียร อีกองค์หนึ่ง นั่งอยู่ทางเบื้องพระบาท ทูตสวรรค์ทั้งสอง ถามนางว่า นางเอ๋ยร้องไห้ทำไม นางตอบว่า เขานำองค์พระผู้เป็นเจ้าของดิฉันไปแล้ว ดิฉันไม่รู้ว่าเขานำพระองค์ไปไว้ที่ใด เมื่อตอบดังนี้แล้ว นางก็หันกลับมา และเห็นพระเยซูเจ้าทรงยืนอยู่ที่นั่น แต่นางไม่รู้ว่าเป็นพระเยซูเจ้า พระองค์ตรัสถามนางว่า นางเอ๋ยร้องไห้ทำไม กำลังเสาะหาผู้ใด นางคิดว่าพระองค์เป็นคนสวน จึงตอบว่า นายเจ้าขา ถ้าท่านนำพระองค์ไปช่วยบอกดิฉันว่าท่านนำพระองค์ไปไว้ที่ไหน ดิฉันจะได้ไปนำพระองค์กลับมา พระเยซูเจ้าตรัสเรียกนางว่า มารี นางจึงหันไปทูลพระองค์เป็นภาษาฮีบรูว่า รับโบนีซึ่งแปลว่าพระอาจารย์ พระเยซูเจ้า ตรัสกับนางว่า อย่าน่วงเหนี่ยวเราไว้เลย เพราะเรายังไม่ได้ขึ้นไปเฝ้าพระบิดา แต่จงไปหาพี่น้องของเรา และบอกเขาว่า เรากำลังขึ้นไปเฝ้าพระบิดาของเรา และพระบิดาของท่านทั้งหลาย ไปเฝ้าพระเจ้าของเรา และพระเจ้าของท่านทั้งหลาย มารีชาวมักดาลา จึงไปแจ้งข่าวกับบรรดาศิษย์ว่า ดิฉันได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว และเล่าเรื่องที่พระองค์ตรัสกับนาง คุณผู้ฟังครับ จากบทพระวรสารวันนี้ ฉายภาพของมารี ยืนร้องไห้อยู่นอกพระคูหา และวันนี้ นางได้ยินไกลบางคนถามนางว่าร้องไห้ทำไม กำลังเสาะหาผู้ใดอยู่ นางคิดว่าเป็นคนสวนก็เลย ตอบเสียงนั้นไป คุณผู้ฟังครับตอนแรกมารี จำพระเยซูเจ้าไม่ได้ ความโศกเศร้าเสียใจของนาง บดบังตาจนไม่สามารถเห็นพระองค์ได้ และเช่นเดียวกันนางก็ไม่คาดคิดว่าจะได้พบพระองค์เสียด้วยซ้ำ เพียงครู่ต่อมา เมื่อพระองค์เรียกชื่อนาง มารี พระองค์เรียกชื่อนางเพียงเท่านั้นนางก็จำพระองค์ได้ทันที คุณผู้ฟังครับลองจินตนาการถึงความรักที่ท่วมท้นหัวใจของนาง เมื่อได้ยินเสียงของพระเยซูเจ้า เสียงของพระผู้ช่วยให้รอด ของนางเรียกชื่อนาง นางจะมีความรู้สึกตื่นเต้นดีใจสักเพียงใด พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงอยู่ใกล้เรา และพระองค์กำลังตรัสเรียกชื่อของเราอยู่ วันนี้เราจะตอบพระองค์ เหมือนมารี ที่ตอบว่า พระอาจารย์ ได้หรือไม่ คุณผู้ฟังครับ มารี วันนี้เธอไม่อยากสูญเสียพระเยซูเจ้าไปอีก และก็นางยังไม่เข้าใจเรื่องการคืนพระชน แต่พระเยซูเจ้าเอง พระองค์ ก็ไม่อยากจะถูกเหนี่ยวรั้ง อยู่ที่อุโมงค์ เพราะฉะนั้นทั้งพระองค์และมารีต่างก็มี กิจการที่สำคัญที่ต้องปฏิบัติ มารี ไม่ได้พบกับพระคริสต์เจ้าผู้คืนพระชน จนกระทั่งนางได้เห็นอุโมงค์ว่างเปล่า วันนี้นางตอบสนองเหตุการณ์นี้ด้วยความชื่นชมยินดีและเชื่อฟังในการไปบอกกับบรรดาศิษย์กับบรรดาอัครสาวกคนอื่นๆ คุณผู้ฟังครับ เราไม่สามารถพบกับพระคริสต์เจ้าได้จริงๆจนกว่าเราจะพบว่า พระองค์ทรงพระชนอยู่จริงๆพบว่าอุโมงค์ของพระองค์ว่างเปล่า เราเปี่ยมล้นด้วยความชื่นชมยินดีหรือไม่ และ เรา ได้บอกข่าวดีนี้ กับคนอื่นแล้วหรือยัง ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้ว ขอความสุขจงเป็นของทุกท่าน ขอพระอวยพรและสถิตกับท่าน ทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ